แจกสูตรชาเขียว Slurpee เมนูนี้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน
ใช่จ้ะ
วันนี้จะเปิดเผยที่นี่
ใช่
ชาเขียว Slurpee นะคะ ก็คือเป็นชาเขียวที่เราจะเอาไปใส่เครื่องปั่น Slurpee ให้เป็น Slurpee เลย สูตรนี้ใช้กับชาไทยได้ ใช้กับชาเขียวได้
ใช่
ทำไมชาเขียว Slurpee ทำเหมือนกับชาเขียวธรรมดาที่แบบใส่น้ำแข็งไหม
ไม่เหมือนจ้ะ
เพราะว่า
Slurpee ต้องหวานน้อยกว่า
หวานน้อยค่ะ
Slurpee ต้องหวานน้อยกว่านะเลย
นี่จะไม่ใส่น้ำตาล
อันนี้จะไม่ใส่น้ำตาลอ่ะเรียนเชิญทำให้ดูหน่อยค่ะ
ใช่
ใช้ชาอะไรจ๊ะ
เชิญจ้ะอันนี้
ชานี่นะคะตามือนะคะ
อ่า
ตามือ ชาตามืออย่างเดียวไม่ต้องผสม
ไม่ผสมจ้ะ
ไม่ค่ะ
ชาตามืออย่างเดียวใส่น้ำเท่าไหร่จ๊ะ
5 ลิตรค่ะ
น้ำ5 ลิตร ชาใส่เท่าไหร่
ค่ะ ชาใส่200 กรัมนะคะ
200 กรัม ใส่ลงไป
อันนี้น้ำเราต้มแล้วนะคะ เดือดแล้ว
น้ำต้องเดือด
ค่ะ
ถ้าน้ำไม่เดือดเป็นไงพี่แมว
ชามันจะไม่หอมค่ะ
ชาจะไม่
ชาจะ
มันจะ
หอม
ไม่หอมลูกค้าดูยี่ห้อชาอีกทีหนึ่งชาตามือนะคะ
ไม่ ใช่จ้ะ
ชาตามือเลยนะ ชาเขียวเอารุ่นนี้นะ200 กรัม เสร็จแล้วทำยังไงต่อ
นี่ แล้วก็พักชาประมาณ10 นาทีจ้ะ
หุยขอดูหน่อยได้ปะเขียวชะเขียวดีจังเลยอ่ะ
นี่ค่ะ หอม หอมด้วย
เขียวแบบพักชา10 นาทีจ้ะ
ปิดฝาไว้
ค่ะ
ใส่อะไรบ้างจ้าชาเขียวจะได้ไหม
อันดับแรกเลยนะคะครีมเทียมนะคะ
จ้ะ แต่ทำไมชาเขียวต้องใส่ครีมเทียมทำไมชาเย็นไม่ใส่
มันจะตัดความเฝื่อนของความฝาดของชาค่ะ
ใบชาใช่จ้ะ
อ๋อ คือชาเขียวมันจะมีความเปื่อนกว่า
ใช่
ใช่
ก็เลยต้องใส่ครีมเทียม
ใช่จ้ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าชาเย็นนี่คือ
ไม่ต้องเลยค่ะ
ถ้าชาเย็นถ้าเราใส่ครีมเทียมมันจะมันเกินใช่ไหม
มันจะมันมันจะเลี่ยนค่ะ
ใช่
มันจะเลี่ยนไป
มันจะไม่อร่อยใช่จ้ะ
ไปจ้ะใส่ชาใส่ไปเลยจ้ะใส่เท่าไหร่นะจ๊ะ
ใส่200ค่ะ200 กรัม
200 กรัมใส่ไปคือครีมเทียมยี่ห้อนี้ดี
ใช่ค่ะ
เป็นยี่ห้อที่พ่อค้าแม่ค้าใช้กัน
ใช่
อุ้ยสวยเลยอะใส่ครีมเทียมคือสวยเลย ใส่ครีมเทียมใส่อะไรต่อจ้ะพี่นก
ใส่นมข้นเลยค่ะ
นมข้นใส่เท่าไหร่จ้าพี่ใส่ให้
1,100เหมือนกันค่ะ
1,100เหมือนกันนมข้นใส่ไปเลยนะจ๊ะ1,100เสร็จแล้วใส่อะไรต่อจ๊ะ
นมค่ะนมข้นจืดนะคะ
นมข้นจืดจ้า
นมข้นจืดคาร์เนชั่น
ใช่ครับ
ใส่ไปเลยค่ะ
ย้ำนะคะว่าไม่เอาไข่เจียวเอาแบบ extra นะคะแบบ
ใช่ค่ะ
extra มันจะได้ความมันนะเอา extra นะคะได้มันกว่าอร่อยกว่าใช่ไหมพี่แมว
ใช่ค่ะ กลิ่นจะไม่ค่อยแรง
กลิ่นไม่แรง
ใช่จ้ะ
สูตรนี้เราทำเป็นชาเขียว
อ่า
Slurpee เสร็จแล้วเราพักให้เย็นแล้วเอาไปเข้าเครื่องทำ
ใช่จ้ะ
Slurpee แล้วก็ได้มา
ประมาณ 20 ถึง 30 นาทีก็จะได้ Slurpee
ค่ะ
20-30 นาทีคือได้ Slurpee ขายที่นี่แก้วเท่าไหร่จ๊ะ
20ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูการทำ Slurpee ว่าทำยังไงคือตู้ทำ
อ่า
Slurpee ตู้นี้หลายคนถามว่าซื้อที่ไหนอันนี้ตุ๊กได้มาจากงานที่ไปดูมาเหมือนไปได้มาจากศูนย์สิริกิติ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเครื่องทำ Slurpee เครื่องนี้ราคา 50,000 บาทนะคะใครสนใจจะไปซื้อมันจะมีแบบ2ถัง1ถังแล้วก็3ถังจริงๆแล้วถ้าจะซื้อให้คุ้มอ่ะซื้อ3ถังอ่ะตุ๊กว่าก็คุ้มนะแต่3ถังราคามันก็ จำราคาไม่ได้อ่ะประมาณ 60,000 อ่ะถังหนึ่งประมาณ 20,000 กว่านะคะ ถามว่าขายแล้วคุ้มไหมในราคาแก้วละ20 บาท อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่าอยากจะขายให้ลูกค้าได้กิน Slurpee ตัวเนี้ยเราเพิ่งจะใส่ไป ปั่นเท่าไหร่นะพี่แมว
ประมาณ30 นาทีค่ะ
ปั่นประมาณ 30 นาทีอันนี้ชาไทยมันเป็นแล้วยัง
ใช่จ้ะ ไปแล้วจ้ะ
เอาเป็นแล้วขอดูชาไทยหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขายแก้วละกี่ออนนะจ๊ะ20 บาท
12 ออนค่ะ
แก้วละ 12 ออน ถ้าข้างนอกแก้วนี้ราคาจะอยู่ประมาณ
ใช่
39 Slurpee ไม่มีใครขายต่ำจาก
59
39 เลยนะคะแต่ศูนย์อาหารเนี่ย
ใช่จ้ะ นี่จ้ะ
ศูนย์อาหารเราอะเราขายแค่แก้วละ 20 บาท
20 บาท
อยากจะให้ลูกค้ารับประทาน Slurpee แล้วก็ที่สำคัญ Slurpee มันเป็นน้ำล้วนมันไม่มีน้ำแข็งอะไรปนเลย
ใช่จ้ะ
อันนี้เป็น Slurpee เนี่ยค่ะแก้วละ 20 บาทนะคะ ซึ่งแก้วละ 20 บาทเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้ ตอนนี้จะต้องบอกลูกค้าว่าเราทำให้ลูกค้าด้วยใจจริง ๆใครอยากจะได้สูตรน้ำ
ใช่จ้ะ
Slurpee ก็เอาสูตรที่ตุ๊กะให้ไปทำน้ำ Slurpee ได้นะคะ เครื่องนี้ไปหาซื้อได้เลย search ในเน็ตมันก็จะขึ้นนะ search ใน Google จะขึ้นอยู่นะคะ ราคาประมาณ 50,000 ก็ขายให้แพงหน่อยก็แล้วกันไอเราขายเราไม่ได้เอากำไรอยู่แล้ว ขายเอาลูกค้า ขายเอาสังคม 20 บาท อร่อยมาก เอาพี่แมวดูได้ลูกค้าดูหน่อย เข้มข้นมาก เย็นไปถึงหัวใจอะลูกค้า
ใช่จ้ะ อร่อยครับผม
อร่อยเย็นไปถึงหัวใจ
ค่ะไม่หวานมากค่ะ
ไม่หวานมากนะ
อืม